สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับ Coffee Man Today นะครับ วันนี้มี ข้อมูลมาฝากนะครับกับ 8 สรรพคุณของถั่งเช่านะครับ สรรพคุณ ของถั่งเช่านะครับผม สมุนไพรจีนประโยชน์สูงสุดบำรุงสุขภาพได้ชั้นเยี่ยมนะครับ เหมือนเดิมครับอยู่กับ Coffee Man Today นะครับผม อยู่กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพ V Coffee 23 in 1 นะครับ กาแฟถังเช่า นะครับอาราบิก้าแท้ชั้นดี ผสมสารสกัดสมุนไพรกว่า 23 ชนิดนะครับ V Coffee S นะครับกาแฟคอลลาเจนลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะครับ แล้วก็ V Fiber นะครับ สุดยอดดีท็อกขับล้างสารพิษนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับจะมา เล่า8สรรพคุณของถังเช่านะครับให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับผม ข้อมูลจากสนุก .com นะครับ ก่อนอื่นก็จิบกาแฟกันไป คุยกันไปดีกว่านะครับผม นี่คือพระเอกของเรานะครับที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ V Coffee 23 in 1 นะครับ1ซองมีอยู่20 กรัมนะครับอัดแน่นด้วย คุณภาพนะครับเราไม่ใช้ครีมเทียมนะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับ ท่านที่เป็นเบาหวานความดันสามารถทานได้สบายใจได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะ1ซองนี้1ห่อนี้มีอยู่15ซองนะครับในราคาเพียงแค่ห่อละ250 บาทนะครับเรามีบริการ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ในราคาเพียงแค่500 บาท2ห่อนะครับผม นอกจากนั้นเรายังรับสมัครนะครับตัวแทนจำหน่ายต้นสายทุกพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศนะครับ มาจิบกาแฟกันไปคุยกันไปนะครับผม นี่เลยฮะ ชื่อ กับกาแฟที่รสชาติ กลมกล่อม ท่านในที่ทานแล้วรับประกันว่าต้องติดใจแน่นอนนะครับ นี่เลยฮะ ฉีกซองเติมน้ำร้อนครับทานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อกาแฟนอกบ้านแถมยังได้กาแฟที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ การันตีจาก ผู้ที่ดื่ม มากมายนะครับ ทั่วทุกมุมของประเทศแล้วยังอีกต่างประเทศอีกด้วยนะครับที่การันตีว่ากาแฟ V Coffee ของเรานั้น รสชาติ เยี่ยมนะครับกลมกล่อมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ หอมมากเลยครับ จิบกาแฟกันไปคุยกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า8สรรพคุณนะครับของถั่งเช่านะครับ สมุนไพรจีน ประโยชน์สูงสุดบำรุงร่างกายได้ชั้นเยี่ยมนั้น มีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนครับกาแฟ V Coffee ของเรามีส่วนผสมของถั่งเช่านะครับมากถึง 5% นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า ถั่งเช่านั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรกันบ้างนะครับผม ทุกท่านครับถั่งเช่าหรือว่าตังถั่งเช่านั้นมีชื่อเรียกโดยทั่วไปนะครับก็คือหญ้าหนอนนั่นเองนะครับ ในส่วนของ ถั่งเช่านั้นจะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันก็คือ ตัวหนอนและก็เห็ดที่เจริญเติบโตขึ้นมาบริเวณ ส่วนหัวของหนอนนะครับ ให้รสชาติขมนะครับอมหวานเล็กน้อย สามารถนำมาทานได้ทั้งแบบสดและก็แบบต้มนะครับโดยเป็นสมุนไพรจีนที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงรักษาโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังช่วยบำรุงร่างกาย ให้ดีได้อีกด้วยนะครับดังนั้น วันนี้ Coffee Man นะครับจะมาเล่าสู่กันฟังว่าสรรพคุณสุดล้ำที่ได้จาก ถั่งเช่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ประโยชน์และก็สรรพคุณสุดล้ำที่ได้จากการทานถั่งเช่านะครับหนึ่งเลยก็คือปรับปรุงการทำงานของ ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ถั่งเช่ามีสรรพคุณช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้เป็นปกติ และช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นนะครับ ทั้งยังกระตุ้นการ สร้างแอนติบอดีในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ ที่ใช้ในการ กำจัดเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ที่ตายไปแล้วนั่นเองนะครับ 2นะครับปรับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับถั่งเช่ามีสรรพคุณที่ช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจเป็นปกตินะครับและช่วยบรรเทาอาการหัวใจขาดออกซิเจนนะครับเนื่องจากเป็นสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มออกซิเจน ให้กับหัวใจนั่นเองนะครับ 3นะครับ ควบคุมระดับไขมันในเลือดนะครับ สมุนไพรจีนอย่างถั่งเช่านั้นมีสรรพคุณช่วยลด แล้วก็ควบคุมไขมันในเลือดนะครับให้อยู่ในระดับปกติ อีกทั้งยังช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ นะครับโรคหลอดเลือดก็ตามนะครับนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มปริมาณ คอเลสเตอรอลชนิดดีซึ่งมีส่วนช่วย ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัวได้อีกด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับช่วยฟื้นฟู การทำงานของไตนะครับ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังสามารถบรรเทาอาการให้ดีขึ้นได้นะครับด้วยการทานถั่งเช่าเนื่องจากมีสรรพคุณช่วยให้ไตมีสุขภาพดี และยังช่วยลด ความเสียหายของไตซึ่งเกิดจากการที่มีสารพิษตกค้างได้เช่นกันนะครับ ข้อ5นะครับเสริมสร้างการทำงานของตับ การทานถั่งเช่าช่วยป้องกัน การเกิดผังผืดในตับและช่วยลดผลกระทบจากสารพิษ ที่เข้าไปทำลายตับได้นะครับ ข้อที่6นะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับการทานถั่งเช่าวันละ3กรัมนะครับ มีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้มากถึง 95% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นสมุนไพรที่ ดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นอย่างมากนะครับ ข้อที่7นะครับเสริมสร้างการทำงานระบบโลหิต นอกจากถั่งเช่า จะสรรพคุณบำรุงตับไตและหัวใจแล้วยังช่วยในการเสริมสร้างการทำงานระบบโลหิตได้อีกเช่นกันนะครับผม และก็ข้อที่8นะครับต่อต้านการเกิดมะเร็ง เนื่องจากถั่งเช่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านโรคมะเร็ง ซึ่ง สารคอไดซบินที่อยู่ในถั่งเช่ามีความ สำคัญต่อการต้านการเกิดมะเร็งนะครับ พร้อมทั้งยังช่วยป้องกันการเกิด มะเร็งและการแพร่กระจายของเนื้อร้ายได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญนั้น ยังช่วยป้องกันไม่ให้โรคมะเร็งกลับมา เกิดซ้ำเหมือนเดิมได้อีกนะครับในกลุ่มผู้ป่วยที่ รักษาหายแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รู้ถึงสรรพคุณดีๆจากสมุนไพรจีนอย่างถั่งเช่านะครับ ที่ Coffee Man ได้นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านทราบนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละสรรพคุณของถั่งเช่านั้นช่วยป้องกันและรักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย และในส่วนของการทานสมุนไพรชนิดนี้ นะครับก็ ควรที่จะศึกษาก่อนทานทุกครั้งนะครับให้ปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ทำให้ทุกท่านที่ทานกาแฟ V Coffee ดื่มกาแฟ V Coffee ของเราแล้ว มีสุขภาพร่างกายที่ ดีขึ้นนะครับกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ V Coffee นะครับ ในราคาเพียงแค่ห่อละ250 บาท 2 ห่อ 500 บาทนะครับเรามีบริการ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม นอกจากนั้นเรายังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายต้นสายทุกพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ มาร่วมสุขภาพดีมีเงินใช้ไปด้วยกันกับเรานะครับ EP นี้ Coffee Man ลาไปก่อน สุขภาพดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ